สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องพระเจ้าพังคราช ผู้ยิ่งใหญ่แต่กลับพลาดพลั้งเพราะลืมประมาณตน การครั้งหนึ่ง พระเจ้าพังคราชทรงกรีทัพไปรุกรานแคว้นอื่น ทรงมั่นใจในอำนาจและชัยชนะ ทหารเอกเตือนว่า พระองค์ท่านแคว้นนี้เข้มแข็ง เราควรประเมินกำลังพลก่อน พระเจ้าพังคราชตรัสอย่างยิ่งผยอง ฮึเรามีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด ใครจะต้านทานได้ สุดท้ายทัพของพระองค์พ่ายแพ้อย่างยับเยิน พระเจ้าพังคราชทรงเสียใจอย่างมาก เสียทั้งทหาร เสียทั้งหน้า พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาโปรด ตรัสว่า พังคราชเอ๋ย อำนาจนั้นไม่จีรังยั่งยืน การประมาณตนต่างหากที่สำคัญที่สุด รู้จักกำลังของตน รู้จักกำลังของผู้อื่นจักนำมาซึ่งความสำเร็จ พระเจ้าพังคราชทรงสำนึกผิด ตั้งแต่นั้นมาทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตา และให้ความสำคัญกับการประมาณตนก่อนลงมือทำทุกสิ่ง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการรู้จักประมาณตนนั้นสำคัญกว่าอำนาจที่เรามี อย่าประมาทและอย่าหลงในความยิ่งใหญ่ของตัวเองครับ